สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง อัพชู เอ็ก gaming ครับผม วันนี้เราจะมาเล่นสลิ่ม
เป็นครับ
สายฮิวกันนะครับ ไอเทม ไอเทมที่ผมออกมา น่าจะเป็น สายเทคด้วยนะครับผม มาเราต้องเดินมาก่อน ยังไง ยังไง
ไม่โดนนะเนี่ย
ยังไง มาหลอด เอาดึงโดนอีก เอาดิ เอาสิครับ เอามัน ตี ตีอยู่ครับ จังหวะนี้ ตีอยู่ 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 เฮ้ย โดนสตัน ฮิว สวย เฮ้ย เฮ้ย มาสามเลยเว้ย ถอยครับ ถอย ถอย โอ้โห เรียบร้อยแจ็ค เฮ้ย ถอยก่อนเรา อ้าว ชาต้ามา ยังไง
ฮิวให้นะ
ปลาหอก อ้าว ได้นกเฉย
ได้นะ
ฟาร์มก่อน ฟาร์มก่อน ใจเย็น ใจเย็น แจ็คดึงมา สวย ตันแล้ว อี ตี ซอยหน่อย ซอย อืม
ไม่ได้นะ
อ่า ยังไงครับ ดึงมา ดึงได้ไหม เอารอก่อน รอก่อน ดึง โอ้โห ไม่โดน โอ้ ปลาหอกก็ไม่โดน เอาดิ หืม ห้าวเกิน ปลาหอกตรงนี้ โอ้โห ไม่โดน เฮ้ย เฮ้ย ดึงโดนแล้ว เอา เอา ตรงนี้ เออ ได้แล้วหนึ่งคิว มาดิครับ
ครับ
ฟาร์ม ฟาร์ม ตรงนี้ต้องฟาร์มอีก เราเป็นตัว late game เอ้า ย้อน ยังไง ยังไง โดน ตี อือหือ
จับยักษ์ จับยักษ์ตาย
ไปไปไป กลับบ้านก่อน
ที่เป็นบางแจ็คเนี่ย
ข้างบน เอ้า สองต่อหนึ่ง สองต่อสอง เรากลับเรียนก่อน ไป ไปเรียนที่เดิม ตีครับก่อน ฟาร์ม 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 ยามศึกเรารบ ยามสงบเราก็ฟาร์มครับผม พี จี วาย บอกไว้ อือหือ แก๊กดึงเกือบโดนแล้วเมื่อกี้ ถ้าโดนมานี่ ตายนะหย่อนนะ เฮ้ยมีปลาเอา ตีตีเราซอยซอยซอย
ครับสวย
ซอยแล้วก็ซอย ซอยทีที
ดีครับ
ตี ตีตัน ตีเอ้ยไม่ตายว่ะ อือหือ
มาเลยนะเพื่อน
โดดมาอีก โอ้ย เกือบ ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเกือบนะเกือบนะ
ไปก่อนครับ
กลับบ้านดีกว่าไหม นี่คลิปมาวะเดี๋ยวไปเอาคลิปก่อน คลิปก่อนคลิปก่อนคลิปก่อน ได้ไหมโอ้โหไม่ได้วะ หย่อนก็แรงนะน่ะ กลับบ้าน
Relax! You can totally trust me.
ไปไป
เรานำ
ลุยต่อไม่รอแล้วนะ
เราตามหลังใครอยู่กัน ด้านบนยังไง โอ้โหสองตัวไม่ลง ได้เลยนะ
ฟาร์มก่อนครับยามศึกเรารบยามสงบเราฟาร์ม พี เจ วาย กล่าวไว้ <laughs> ดึงโอ้ย ยังไง โดดปลาหอกดอกนี้อือติด
โดนแล้วนะโดนแล้วนะ
แต่โดนโดนโดนนั่นน่ะโดน
แย่งนกให้ได้ สวย
อ๋อได้นกอีก ตีครับตี ตีไปเรื่อยครับ อันตีจังหวะนี้ดูดอย่างสวย ตีโอ้ย ตีเออ โดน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 นั่นน่ะโดนนั่นน่ะ โดนนั่นน่ะ หาหอกอือไม่โดนอ๋อโดนโดนนี่หว่าโดน จังหวะนี้ปาหอกแน่ๆโดนโอ้โห ดูดอะไรอะเค้กอะ พี่ป้อม เฮ้ย มาแล้วมาแล้วนะคอส เราต้องกลับก่อนนะ ตีก่อนช่วยก่อนช่วยก่อน เฮ้ยยังไงอย่าอย่าอย่าใจเย็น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 เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย โดนวะ เอ้า เนี่ยเอ้าโอ้โหได้เฉยเอ้า
เอา
มาลอด
ดูดิ
นั่นมาลอดโอ้โห อยากได้สองคิวเลยว่ะ เราไม่ได้เลย ตีมังกรครับตีมังกร ไปไป ตีมังกร สวย ปาหอกดอกนี้โดนเอาตีซาต้าบินบินอ้าว
โอ้โห
<laughs> บิดไม่ขึ้นเว้ยโอ้โห อะไรครับเนี่ย เฮ้ยเพื่อนโดน เฮ้ยเอาเอา
ตาย
ตีตี เอาได้คิกคิกซี่ตาย มาลอตตีอืม ไป เราไปล่างก่อน ไปล่างก่อนไหมเออไปเราล่างก่อน
ล่าง ปลาอยู่บน เข้าคลิปแล้ว
ครับฟาร์มยามศึกเราลบยามสงบเราก็ฟาร์มครับที่เกียร์ไว้กล่าวไว้ <laughs> กลับบ้าน ไปไปไป
ห้าหนึ่งเอฟสิบห้าครับผม
ไปไปไป วันนี้
ซัพพอร์ตอ่ะ
แก๊กดึงบัฟฟ้าโอ้โห บัฟฟ้าอะไรเนี่ย เอาบัฟฟ้าเอาบัฟฟ้ามา เฮ้ยนาคอสอยู่ป่า ฟ้าฮอกเออโดนตาย
อันนี้
ตายไหมเนี่ยโอ้โหมาลอดมาจากไหน อี อีโอ้โหได้แล้วครับฮิวฮิวก่อนเอ้ยฮิวก่อนฮิวก่อน ตอนนี้ต้องฮิวแล้ว โอ้โหไม่โดนเกือบเกือบนะเกือบนะ เอาปลาให้หมดเอาปลาให้หมด รับแดงรับแดง ทีอ้าวได้ได้ครับได้
อ่า
ตามไปก่อนตามไปก่อน
เอายังไงครับนาคอส รอป้อมบนเลย
ตีป้อมครับเราตีป้อมก่อน เอาป้อมก่อน เอาป้อมก่อน เอาโดนโดนโดน
โดน
โดนนั่นน่ะโดนนั่นน่ะ เอามาลอดโดดตี ตีครับตี
อ๋อ อ๋อ
เออ โอ้โหมาลอดเฮ้ยแก๊กโดดสวย
โดนโอ้โหโดนอย่างสวย
ตีเอา หายหมดจังหวะนี้ฮิวแล้วฮิวแล้ว
โดน
เอาเออโอ้ได้คิวเดียว
โดดอย่างสวยอ่ะ
ตามก่อนตามก่อน
เอาไปตีก่อน โดนมัน
ไปฟังอยู่
ตีป้อมครับตีป้อมเออไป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 
อืม
อะไร วิ่งแรงแล้ว
สามเอ้ยเอาบัฟฟ้ากัน ซื้อสกิลไปเลยจังหวะนี้ ตีป้อมครับตีป้อม คนจริงตีป้อม
เป็นชีวิตไหน
จริงตีป้อมครับ จบเลยไหมเนี่ยจบเลยจบก่อนจบเลยไปจบจบจบ
เฮ้ยโดน
จบเลย ตี เออตี สวย จบ ไอ้ โห
อืม ไหน
เขาได้ เอ็ม วี พี
พี่อยู่มาหรือคิดดูไหน
เอาเรื่อง
ฮะ
ไม่มี
เอ้าเมื่อเช้าไม่ฟังเด่นบาปเหรอ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับถ้าอยากให้ทำคลิปอะไร ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ